ฮู้แล้วแต่บ่เอาเลขนำเขาเด้ของพ่อนี่
แม่นบ่ คุณพ่อได้ตัวใด อิหยังคือเขียนลงดินจังซั่นน้อนี่เนาะ อืม ใช่ครับ
เอาของพ่อเนี่ยมันสี่สามหนึ่ง
ฮะ
สามหนึ่ง
ของพ่อสามหนึ่ง
อ่าบน
สามหนึ่งบน
เออ
โอ้ คุณพ่อฟันสามหนึ่งบนเลย
อ่ากับกับเก้าเจ็ดท่านละพอคิดไว้อยู่เดี๋ยวนี้ที่ชื่อว่าที่มา
อ๋อ งวดสิมานี่แม่นบ่คุณพ่อฟันบน
อ่า ของพ่อนี่พ่อสิซื้อแต่เลขข้างบนว่ะออกข้างล่างพ่อก็บ่เสียใจแต่ว่า
เน้นบน
เออพ่อให้ซื้อนี่ยังก็ว่ากันพ่อบอกว่าสามหนึ่ง
สามหนึ่งกับเก้าเจ็ด
อืม
คือจังใดว่ามักสามหนึ่งกับเก้าเจ็ดบอกผมได้บ่
มันฝันว่ามันบ่ฝันดอกคล้ายๆคือฝันนี่แต่ว่าบ้านมันจังไดล่ะบัดมันเวลาสิซื้อมันไปถือแต่เลขกันเขา
อ๋อ
ก็เลยบ่ซื้อเลยหาซื้อตัวอื่นแล้วก็เลยบ่บ่มันเลขเจ้าของ
อ๋อ ไปซื้อตัวอื่นเขาอั้นหมด
ก็เลยไปซื้อตัวอื่นอ่ะมันอ่านหมดทำมันสิบ่มันสิบ่ให้หมอซื้อเลยวันเถาะ
อ๋อ แต่ว่าแต่ว่าคุณพ่อ
คันจะบ่
คุณพ่อก็คือว่ามัก มัก
ซื้อถือกอยู่คือคือกันน่ะเรื่อยๆแต่พอซื้อแต่ข้างบน
ครับ อืม
คือบนก็คือบนอย่างเดียวตัวหนึ่งสองตัวท่านล่ะนี่แหละคือพอพอพออันนี้นี่แหละพอเฮ็ดไว้ว่าหันมานี่ก็พ่อก็ว่าตัวนี้ล่ะ
ครับ ครับ
คันเข่าก็คือเข่าเลยบนเลย
อ๋อคันเขาคือเขาบนเลยสาม
เออบนเลยบ่มีบ่มีรางของพอเด้
ครับสามหนึ่งสามหนึ่งนี่คือบนเลย
เออ
สามหนึ่งก็เก้าเจ็ดนี่
เออเออเดี๋ยวพอว่าหันมันศูนย์แปดมันออกมาหันศูนย์แปดมันมันศูนย์แปดเนาะหกโอ้ยแม่นแม่นบ่ฮะ
บางหนึ่งมันออกอันนี้งวดที่ผ่านมานั่น
สองแปด
สองแปดครับ
เออเดี๋ยวโอ้ยมันผิดแล้ว
ออกสองแปด
สองแปดมันมา
ครับ
คือมันออกสองแปดเพราะเขียนไว้ว่าสองแปดแต่มันออกมาเลยวันที่หกสองแปดนั่นเหรอเอ้ยเลยลืมไปเลยหกสองแปดบ้านพ่อสิมาคิดวางที่พ่อจะเอาตัดสองตัวนี่มันสิเป็นเลขบนเลยตรงเลยเดี๋ยวของพ่อนี่
อ๋อ มันจะเป็นเลขบนโดยตรง
มันสิมาเก้าสี่
ครับ
ศูนย์
อืม
มันบ่แม่นได้ว่าหันมันเป็นหาหนึ่งอันมันเป็นต้นเออเป็นหาหนึ่ง
งวดนี้
เอองวดนี้มันเป็นหาหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
งวดหาหนึ่งตรงๆพอก็สิซื้อได้หาหนึ่งแต่ว่าเขาสิอ่านบ่ทันล่ะมันสิมันชอบวันหาหนึ่งหาสองอันบ่เปลี่ยน
อื ม แต่ว่าเอาเอาเอาแน่นอนคุณพ่องวดนี้ คุณพ่อมักตัวใดมักหาหนึ่งบ่แม่นสามหนึ่งหรอ
หาหนึ่ง หาหนึ่ง หาหนึ่งกับเก้าเจ็ด
ห้าหนึ่งกับเก้าเจ็ด
เออของพอเด้
ครับ
ตรงตรงนี่แหละซื้อบ่หลายหรอกพอตัวละยี่สิบหยังขันเขาบ่อ่านขันเขาอ่านพอบ่ซื้อ
หมอเขาอ่านพ่อบ่ซื้อแม่นบ่
ซ้ำซื้อให้มันแล้วเนาะ
<laughs> ซื้อให้มันคุณพ่อก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตี้ล่ะครับ
มันบ่ไปบ่บ่มีเงินไปซื้อปานนั้นพองบเงินไว้แค่ห้าสิบบาทร้อยบาทพอบ่เคยซื้อเป็นพันเป็นห้าร้อยหยังคือเขาเด้ล่ะมันบ่มีเงินที่ซื้อปานนั้นคันบ่เจ๋งๆนั่น
อ่า ครับ เอา
งวดเจ๋งๆนั่นพอซื้อสี่ศูนย์ คือว่าเขียนมาแล้วเลขจังกรุงเทพของหยังก็ออกมาแล้วมาแล้วบาทก็พองบเงินไว้บาทสี่ศูนย์เจ้าเฝ้าเจ้าเฝ้าเขียนได้พอว่างวดสี่ศูนย์หัวงวดสี่ศูนย์ศูนย์ที่ข้างบนนั่น
ครับ ครับ
ที่ผ่านมางวดนั้น
อืม
พอมาว่าเจ้าเฝ้าเขียนตัวนี้ไว้ชื่อในเพน
ครับ
มันตัวนี้เจ้าเจ้าเท่าไหร่สี่ศูนย์ พ่อบอกว่าร้อยหนึ่งเลย
ครับ อ๋อ
มันไปออก มันเป็นเลขล้างบานแต่ว่ามันบ่ได้อดีตมันเป็นเลขคนละแบบคันเลขเก่งมันนี่มันจะออกข้างบนโดยตรง
อ๋อ ครับ อ๋อ
ว่านี่เอากูยังดูดิข้างบนผัดไปออกสี่ศูนย์สี่อีก เบิ่งท่อทัดโอ้มันว่าคุณเจ้ามีแต่แนวนี่พะนะถือทุกงวดแล้วเจ้าแต่ว่าบ่ได้เงินเขา
อืม อ๋อ แต่ว่านี่แน่ที่แน่ๆงวดนี้คุณพ่อมัก
ที่แน่งวดนี้ยังพอบอกไว้ว่า
ห้าหนึ่ง
เออหาหนึ่งกับ
กับเก้าเจ็ด
กับเก้าเจ็ด
เออคุณพ่ออย่าลืมเลขเด้ผมบอกเอาคุณพ่อซื้อมาจังไดเอาถือเดี๋ยวผมสิได้มาหา
เออ พอดีนี่แหละ ลุงเขาม้วนนี่แหละพอใจดี
อ๋อพ่อใจดีเนาะครับพ่อใจดี
เออ
คุณพ่อดีเอิ้นพ่อพ่อดีเนาะเอิ้นเอิ้นคุณพ่อ
เออก็พอดีละ
เอิ้นคุณพ่อละกันเนาะครับ
อ่าก็พอน
คุณพ่อดีนะครับ คุณพ่อดีก็บอกว่า อันนี้เป็นสูตรของเจ้าของมันบ่ครับ
ส่วนของเจ้าของ
แต่ว่าทันเขานี่คือเขาเต็มเต็มบนเลย
บ่แม่นฝันกับแกงห้องของชื่ออยู่ตลอด
อ้าว
เอออยู่ตลอดอยู่นี่ล่ะ
ครับ
เออหาหนึ่งนี่บ่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
ซื้อตรงๆเลยว่าห้าหนึ่งขันขันเว้าบ่เพี้ยนเด้
ขันบ่เพี้ยน
เออขันเวลาบอกคนยันมันเพี้ยนวัน
อ๋อ
เวลาเขาเขียนไปสิไปซื้อน้ำเจ้ามือเขาเนี่ยมันมันอันนั้นมันมันบอกว่าอ่านหมดแล้ว
อืม
แล้วเขาสิหาซื้อบ่ได้บานเขาซื้อตัวอื่นแทนมันบ่ได้กันแล้ว
ครับ
มันมีแต่อ่านมันสิบ่ให้เขาซื้อได้เลยเจ้ามือซุ่มนี่
อื
เออ
ม คุณพ่อดีคุณพ่อดี
มันจังซั่น
คุณพ่อดีเพิ่นบอกว่าเก้าหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งนะครับสำหรับเจ็คสูตรนะครับ เป็นสูตร
เก้าเจ็ด
เออ ห้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดเอ้ยโอ้ยท่านท่านผู้ชมไปมาผมก็เลยจะพูดตัวเลขผิดเลยพูดกลับไปกลับมาพอดีคนพูดเสียงดังนะครับ
เออ ได้บอกเขา ละ นั่นละ
เออเอาห้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดสรุปว่าห้าหนึ่งกับเก้าเจ็ด
เออ ข้างบนเด้
บน
คัน ยังก็พอวางหันเก้าเจ็ดเนี่ยมันสิเป็นหยังก็พอบ่เกี่ยวได้เก้าเจ็ด
ครับ
แต่ว่าที่พออันนี้วางหันว่ามัน
อืม
หาหนึ่งหาหนึ่งคือข้างบนโดยตรงเลยเด้
ครับ บนบนโดยตรงนะครับ บนโดยตรง
บ่ต้องไปซื้อ
ตัวอื่น
เออบ่ต้องไปซื้อตัวอื่นบ่ต้องกลับไปกลับมามันเสียเงินหลาย
อ๋อมันเสียเงินเยอะ
เออซ้ำสิซื้อลังคนซื้อห้าร้อยพันหนึ่งจังซี่มาทุ่มตัวเดียวนี่มันมันบ่ออกก็แล้วแต่มามันคล้ายๆว่ามันออกมาตรงๆเลยเด้
อ๋อถ้าออกมาก็คือตรงๆเลยเนาะ
เออบนก็คือบนก็คือตรงๆเลย
ครับ โอ้วันนี้ข้อ
ของพ่อนี่
ครับคุณพ่อดีคุณพ่อได้อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
เจ็ดสิบ
โอ้อายุเจ็ดสิบมันสิออกไอ้อายุบ่เจ็ดสิบปีนี่
จักแล้ววางหันมันก็ออกโควิดอยู่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
อ่า อ่า
เออวางหันมันก็ออกโควิดอยู่เนาะ
ครับ
ออกเลขนายหลวงหมอนั่นทำ
ครับ
เอานี่นั่งอยู่ซื่อเอาหมดแดงถ้าออกจากข้างหลังเอาให้นะ
อืม อืม